สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับช่องบอสอีกกันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมารีวิว DJI OSMO MOBILE SE เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ลงอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตปรับกล้องก่อน ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะจะเป็นการรีวิวครั้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน เพราะว่าต่อจากนี้เราจะใช้อย่างจริงจังเลยนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเอาออกจากตัวนี้กันก่อนเลย คือทำไมเราถึงรีวิวครั้งสุดท้ายทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นในคลิปนะ ไม่ได้ลง เพราะว่าเรารีวิวมาบ่อยแล้ว แต่เราไม่ได้ลงอ่ะเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก่อน เรามาดูบิลกันก่อนเลยเดี๋ยว ตัวนี้เอาเก็บก่อนแป๊บนึงไว้นี่ก่อนโอเค บิลนะทุกคน ตอนนี้ราคาปัจจุบันมันราคาเต็มมันอยู่ที่ 2,150 บาทนะทุกคน ตอนนี้ก็คือยังมีลดราคา 15% นะทุกคนเหลือ 1,830 บาทนะทุกคน อันนี้ก็คือราคาที่เราได้มา แล้วก็ตอนนี้ทุกคนเราซื้อจากศรีสะเกษแล้วทุกคน ชื่อร้านชื่อว่าคาเมร่าทุกคนคาเมร่านะ ของบิ๊กซีสาขาบิ๊กซีสาขาศรีสะเกษนะเดี๋ยว นี่ก่อนมาเรามาแกะดูข้างในตัว OSMO MOBILE SE กันเลยนะทุกคนมา อันนี้เป็นไม้กันสั่นนะทุกคนเป็นของ DJI เนาะที่เป็นแบรนด์จีนนะอ่ะนี่ปึ๊บเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกก่อนช่วมนี่ทุกคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันเดี๋ยวกลัวมันหล่นอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจับไปนี้นะ ก็คือข้างในก็จะมีตัว gimbal แล้วก็ที่ของโทรศัพท์หรือที่หนีบโทรศัพท์นะทุกคน แล้วก็ขาตั้งนะอ่ะเดี๋ยวเราเอาออกมาทีละอย่างก่อนอ่ะขาตั้งนะทุกคนนี่มันจะเป็นประมาณนี้ชับชับชับแล้วก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ นี่ เป็นน็อตแบบว่า หมุนหมุนอะสกรูมันสกรูเรียกสกรูเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้นะ ต่อไปทุกคน ด้านล่างของตัวขาตั้งทุกคนก็จะมีสายชาร์จนะทุกคนเป็นตอนแรกก็ลุ้นว่าสายชาร์จมันจะเป็นแบบไหนแต่มันเป็น USB to Type C นะทุกคนนี่เป็นอย่างนี้เลย USB to Type C โอเคนะวางตรงนี้ ต่อไปที่โฮโทรศัพท์ก็สามารถแบบว่ายืดอย่างนี้ได้นะ แล้วก็เป็นแบบแม่เหล็กตรงนี้ด้วย ต้องระวังนะ อย่าให้หล่นนะทุกคน เพราะว่าถ้าหล่นปุ๊บตัวนี้มันอาจจะดูดพวกเวลาหล่นโดนดินนะทุกคนมันจะเลอะและมันจะเอาออกยากมากนะอ่ะเดี๋ยวนี่ก่อนต่อไปทุกคนเป็นตัว gimbal นะทุกคน gimbal ตัวนี้ต้องระวังนะทุกคนห้ามโดนกระแทกเด็ดขาดเลยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะ วิธีประกอบ เฮ้ย ยังไม่หมดสิลืมขอโทษนะทุกคนขอโทษ เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ไปวางไว้ที่ที่มันถูกก่อนโอเค ต่อไป ในกล่องนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะกล่องนี้ก็คือจะเป็นตัวที่อยู่ตรงนี้เลยที่เราเปิดมาเมื่อกี้นะ เรามาเปิดกันเลยนะมันมีช่องให้เปิดอยู่ฟลับ อ๋อข้างในก็จะมี ถุง ใส่ gimbal นะเป็นถุงแบบนี้เลย สติกเกอร์ DJI แล้วก็ ใบประกัน ตัวนี้ปีหนึ่ง นะถ้าจำไม่ผิดก็ปีหนึ่ง มานี่ แล้วก็ QR code อะไรไม่รู้ นะ มีประมาณนี้ยังไม่หมดอันนี้มันเหลืออยู่ตรงนี้นะทุกคน ตัวนี้ก็คือจะเป็นใบคำเตือนนะทุกคน คำเตือนข้อควรระวังบอกว่าอะไรพวกนี้ ต้องอ่านให้ครบถ้วนนะทุกคนไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเราทำยังไงมันอาจจะพังได้นะทุกคนถ้าเราทำผิดวิธีนะทุกคนมันอาจจะสามารถพังได้นะทุกคนตัว gimbal แล้วก็จะมีคู่มือการใช้แล้วก็การดาวน์โหลดการใช้การดาวน์โหลดอยู่ในนี้หมดเลยนะ หรือว่าเราจะไม่ดูในตัวกระดาษนี้ก็ได้หรือว่าเราจะดูตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน โอเค มาเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ออกไปก่อน นะ โอเค โอเคเอากล่องออกไปก่อน มาเรามารีวิวตัว gimbal กันก่อนเลยเดี๋ยวเราขออนุญาตเอาที่ตั้ง ประกอบก็เรียกประกอบใส่นะทุกคน หมุนใส่เลยหมุนตามเข็มนาฬิกาทุกคนแล้วก็กางออกมาอย่างนี้เลย หมุนให้แน่นนะทุกคนไม่ต้องแน่นมากก็ได้เดี๋ยวเปิดไม่ได้โอเค เดี๋ยวเรา ไปเอาโทรศัพท์กันเลยนะ เราจะไม่มี ไม่เป็นไร มา แล้วเราจะ วิธีนะทุกคนวิธีประกอบของมันก็คือตัวนี้ ปั๊บ เห็นทุกคนเห็นเขาว่า DJI ไหม นี่ DJI แบบนี้เลยเนี่ยแบบเนี้ยเขาว่า DJI นะ แล้วก็ DJI ตรงนี้อีกอันนึง ใกล้ไปปะ นี่ DJI ตรงนี้อีกอันนึง มันเหลื่อม โอเคแล้วทุกคน แล้วก็ DJI ตรงนี้กับ DJI ตรงนี้ให้มันติดกันนะทุกคนหรือว่าถ้าดูไม่ออกดูไม่ได้เขาก็จะมีจุดตรงนี้ไว้ เป็นจุดนะทุกคนจุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจุดนะทุกคนเล็งให้ดีทุกคน แล้วก็ ถูกด้านเอาให้ถูกด้านนะทุกคนแล้วก็แปะเข้าไปเลย แค่นี้ได้ละ วิธีใช้นะทุกคนให้เราจับตรงนี้ง้างขึ้น มาค่อยๆง้างไม่ต้องทำแรงแล้วก็กด ปุ่มตัว M 2 วิค้างไว้ มันก็จะติด เดี๋ยวไปเอา โทรศัพท์มาใช้ให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์มาลองใช้ให้ดูเอาโทรศัพท์ตัวนี้เลย มานะเดี๋ยว ขออนุญาตประกอบกันนะทุกคน วิธีใช้นะทุกคนกล้องหน้านะทุกคนกล้องตัวนี้ที่ถ่ายอยู่นะให้เราเอามาชนกับกล้องตัวนี้ นี่เห็นไหมมันจะมีรูปกล้องตรงนี้โอเคแล้วก็ทำการใส่เข้าไปเลย ชึบ ใส่พยายามให้มันอยู่ตรงกลางทุกคนอ่ะ เสร็จแล้วก็กดตัว M 2 ครั้ง โอเคเอ้ยมันเป็นแนวตั้งว่ะ โอเค อ่ะเสร็จแล้วทุกคนก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วกล้องเบลอไม่โฟกัสโอเค เสร็จแล้วทุกคนให้ทำการเปิดบลูทูธเลยนะ โอเคเปิดเชื่อมบลูทูธ หรือว่าถ้าหาบลูทูธไม่เจอก็ ดี ก็ให้เรา เชื่อมบลูทูธให้เรียบร้อยแล้วทุกคนมันก็จะได้นะโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตเชื่อมบลูทูธก่อนนะ เชื่อมบลูทูธนะทุกคนบลูทูธก็ตามชื่อเลยนะทุกคนถ้าใครหาชื่อไม่เจอมันก็จะมีตัวด้านล่างนะทุกคน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดบลูทูธนะทุกคนมีชื่อว่า OMSE-40SF CQ นะทุกคนอันนี้เป็นชื่อของ Osmo Mobile SE นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาสอนใช้กันเลยนะ ปุ่ม สลับนะทุกคนอยู่ด้านล่างสุดเลยปุ่มสลับก็กด2ครั้งจะเป็นแนวตั้ง กด2ครั้งจะเป็นแนวนอนอย่างนี้แล้วก็ปุ่มกดอัดหยุดอัดนะทุกคนปุ่มสีแดงแล้วก็โหมดก็คือกดตรงตัว M ที่เรากดเปิดเมื่อกี้ทุกคนโหมดอันนี้เป็นโหมดปกตินะทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งชื่อโหมดไว้ใต้คลิปนะทุกคน นะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ โหมดที่2ก็คือกดตัว M 1ครั้งมันก็จะมีเสียงอย่างนี้ จะมีเสียงตึ๊ด1ครั้งนะทุกคนก็คือจะเป็นการเปลี่ยนโหมดและโหมดที่2จะสามารถ ใช้จอยสติ๊กหมุนไปด้านซ้ายหมุนไปด้านขวาหมุนขึ้น หมุนลงได้นะทุกคน แล้วก็สามารถใช้สมมตินี่ถือขึ้นมานะ สมมติอยู่อย่างนี้นะทุกคนให้ก็เห็นกระจก สมมุติว่า เรา อันนี้คือโหมดที่สองทุกคน เราจะสามารถหมุนไปอย่างนี้ได้ หมุนไปอย่างนี้ได้ แต่เราไม่สามารถเงยขึ้น เงยลงได้ เราไม่สามารถหมุนอย่างนี้ได้ ก็คือโลได้เองนะทุกคน พลิกอย่างนี้ได้นะ โหมดที่สองเอ้ย โหมดที่สามก็คือ อะไร FPV นะทุกคน อันนี้โหมดรู้แค่นี้นะทุกคน FPV ก็คือเหมือน FPV เลย สามารถโลได้หรือว่าหมุนแกนอันนี้ตรงนี้ได้นะทุกคน อย่างนี้เลย โหมดสุดท้าย สามารถหมุนตรงนี้ได้นะทุกคนนี่ก็แค่ใช้จอยสติ๊กในการบังคับนะทุกคน สามารถหมุนอย่างนี้ได้เลย เออ โอเค กลับมาโหมดแรก โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน โอเค ต่อไปทุกคน จะมีแป๊บนึง ลืม ขอโทษ ขอโทษ ทุกคน ต่อไปทุกคน โหมดอีกโหมดหนึ่งนะทุกคน อันนี้เป็นโหมดพิเศษเลยนะทุกคนนะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้นะ โอเค เราสามารถกดค้างไว้นะทุกคน กดค้างไว้ และรูปโหมดจะหายไป แล้วก็มันจะล็อกแกนทั้งหมดในนี้นะทุกคน มันจะล็อกแบบว่า มันจะอยู่กับที่ก็คือ นิ่งๆอย่างเงี้ยเลยนะทุกคน ดูแบบอยู่อย่างเงี้ย เหมือนโฟกัสอยู่อย่างเดียวนะทุกคน เห็นปะ อันนี้คือกดอยู่นะ กดอยู่นะ เห็นปะ มันล็อกแกนทั้งหมดเลย เห็นปะ เออ เนี่ยนะ ขนาดหมุนขนาดนี้ยังไม่หมุนเลย โอเค ต่อไปนะทุกคน กดอย่างนี้ ตรงนี้ เหมือนเดิม อย่างเดิมเลย กดสองครั้งจะเป็นการรีเซ็ตค่า สมมติเราอยู่ในหน้านี้ปุ๊บ กดสองครั้ง ตึ๊กตึ๊ก เห็นปะ จะมาอยู่ตรงศูนย์กลางเหมือนเดิมนะทุกคน โอเค ประมาณนี้ ตึ๊กตึ๊ก เห็นปะ จะมาอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมเลย ก็ประมาณนี้ทุกคน การใช้ เดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์ออกก่อนนะ ก่อนที่เราจะเอาโทรศัพท์ออก เราจะต้องกดตรงตัว M สองครั้ง เอ้ย 2 วิเหมือนเดิมนะทุกคน กดค้างไว้เลย ปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะมาอยู่อย่างนี้นะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ถ้าเอาโทรศัพท์ออกก่อนก็ได้ นี่ ดึงแม่เหล็กออกมาอย่างนี้เลย โอเค อย่างนี้ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งไว้ก่อนนะ ชึบ อุ้ย เหี้ย ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษทุกคน ขอโทษที่พูดคำหยาบ วิธีเก็บนะทุกคน ให้เราหมุน เอ้ย ให้เราจับอย่างนี้นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า จับอย่างนี้ แล้วก็ดันลงเลย ดันลง ปึ๊บ เห็นปะ จะเข้าล็อกอย่างนี้นะทุกคน โอเค แล้วก็เก็บขา ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เรียบร้อย ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย